อันนี้เป็นจักรยานสีแดงของแกนะครับ เป็นพาหะ พาหนะส่วนตัว ที่ใช้ในการ ขี่ออกไป ข้างนอกนะครับเผื่อแกไปทำธุระอะไรนิดหน่อยข้างนอกนะครับ ก็จะใช้จักรยานปั่นนะครับ จักรยานนี้ก็ เป็นจักรยานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะครับ นี่ฮะเรามาดูสวนหย่อมต่อไปนี่ แกเป็นคนที่ชอบบอนไซมากนะครับนี่แกเอามาจัดเป็นบอนไซเนี่ย ใครมีบอนไซนะแกจะชื่นชมมาก <laughs> ชอบมากเลยครับโอ้โหนี่ นี่ครับแล้วก็จะเอามาใส่กระถางนี้ตรงนี้จะเน้นเป็นสวน คล้ายๆสไตล์ อะไรเนี่ยญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> ใครถนัดใครชอบ สวนแบบไหนเนาะแนะนำหน่อยนะ แต่ว่านี่แกก็จะเอาไม้นะครับท่อนไม้นะครับเท่าที่หาได้จากแถวนี้นะครับ นี่ก็เอามาตั้งกระถางตั้งอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เศษไม้นะครับที่เอามาอันนี้น่าจะวาง น่าจะวางกระถางอะไรได้อยู่อีกหลายอันอยู่นี่ อืม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ ก็จะจัดนะครับโอ้นี่ สวยมากครับอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเนาะว่าสไตล์อะไรเนาะเพื่อนๆก็ดูเองเนาะใครที่ถนัดเรื่องของการจัดสวนนะ นี่ครับโอ้ นี่ครับพวกบอนสีพวก อันนี้น่าจะเป็นผักเว้นหรือเปล่า อืม นี่ครับบอนไซนี่แก แกบอกแล้วว่าแกชอบบอนไซมากนี่ ต้นกระสังมั้งนี่ครับ บอนไซต้นกระสังนะวะ นี่ครับ นี่กำลังทำอีกหลายต้นอยู่นะ อืมอันนี้ดอกชวนชมต้นชวนชม นี่โอ้ อ่ะดูให้รอบก่อนนะจุดนี้ นะครับก็จะจัด จัดเรียงแล้วแต่ใจชอบนี่แหละครับ <laughs> ไม่มีสูตรตายตัวอะไรเลย นี่ โอ้ แล้วก็จะมีต้นไม้ ขึ้นไป มีต้นหนึ่งโอ้นั่นเป็นรอยผึ้งรังผึ้งมาทำรังอยู่นี่ ต้นใหญ่เลยเนี่ยเว้ยรังผึ้งหรือรังแตนวะน่ะ แตนนั่นนะ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดู โอ้มันมีอยู่หลาย หลายตัวมากเลย นี่ครับตรงนั้นนะ อืม อ้าวครับ มาแล้วก็มาดูนี่ต่อดูสวนหย่อมต่อเนาะ ครับนี่ ก็จะเป็นสวนหย่อม โซนที่ทางเข้าบ้านนะครับ อืม นี่ครับ อ่าอันนี้อีกจุดหนึ่งเนาะ